สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็ มีเจ้ามีโอนะครับ มีมีโอเข้ามา1คันครับ อาการขับไปแล้วหมดแรงลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ดับไปเลยแล้วไม่ติดอีกเลยครับ อันนี้ช่วงบ่ายแล้วนะครับ บ่าย 3 โมงนะครับ แสงแดดมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับแดดเริ่มเข้าหน้าร้านผมแล้วครับคือ จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับ แต่ผมเพิ่งไปใส่ปุ๋ยข้าวเมื่อวานนี้เอง แกสตาร์ทจนแบตหมดนะครับ ผมก็เลย ยังไม่ได้วัดกำลังอัดให้ดูก็ว่าจะมาวัดกำลังอัดให้ดูเนี่ยครับ ชาร์จแบตแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกำลังอัดกันนะครับ ยังไงถึงจะเห็นเพราะว่าผม อ้าวอย่างนี้น่าจะ เห็นอยู่ เอานะดูกำลังอัดนะครับ กด3ครั้ง นะครับ เลขหน้า3ตัว เอา ทำไมมันไม่ค้างล่ะปกติมันต้องล็อกไว้นี่ เดี๋ยวใหม่ครับ ฟ้าบสงสัยลมมันน้อยครับมันก็ค่อยๆลง เอาเป็นว่าตามที่เราเห็นครับมันขึ้นแค่25 psi หรือว่าประมาณถ้าตัวสีแดงก็ประมาณ2 บาร์นะครับ ประมาณนี้แหละ ไม่ติดนะครับแค่นี้ไม่ติดนะครับ ผมก็เช็คบ้างแล้วนะผมก็ดู ทีแรกอะมาผมก็รู้แล้วแหละว่ามันไม่มีกำลังอัดนะครับเพราะว่าเราสตาร์ทแล้วมัน เสียงมันแบบ เสียงมันเผาๆนะครับ มันไม่แน่นปึ๊กๆนะครับ ผมก็เลยดูที่วาล์วนะครับวาล์ว ID ยันนะครับทีแรกคือวาล์ว ID ยันนะครับทีนี้ผมตั้งออกแล้วครับ ตั้งออกให้มันห่างเลย ก็ไม่ติดเหมือนเดิมก็เนี่ยครับตั้งออกแล้วนะก็มาวัดได้แค่25น่าจะ น่าจะวาล์วรั่วนะครับ เดี๋ยวผมต้องรื้อดูก่อนนะครับ อันนี้คิดว่า สันนิษฐาน ประเมิน ไม่ใช่ประเมินเลยประเมินต้องการประเมินราคานะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะวาล์วรั่วนะครับ เดี๋ยวรื้อก่อนครับเพื่อนๆเดี๋ยวรื้อก่อนแล้วค่อยมาชมกันรถแกเป็นรถแบบ ลุยมอเตอร์คอร์สนะครับช่วงนี้ขี่ไปไล่ไปนาครับ ดู หลุดมาแล้ว เดี๋ยว แกะดูครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนครับ ก็ได้ทำการแยกล่างแล้วนะครับ ถอดน็อตฝาสูบแล้วครับแยกออกมาดูครับ ปั๊บ เขม่าเต็มเลยครับ ยางหม้อกรองก็แตกด้วยนะครับ ขาดด้วยครับ ฝุ่นเข้านะครับดูที่ปากขบูนะครับเดี๋ยวเอาปากขบูให้ดูครับ นี่ครับ ฝุ่นเข้าได้นะครับ เดี๋ยว ลูกสูบค่อยดูทีหลังครับลูกแหวนนะครับ แต่ว่า เช็คเบื้องต้นแล้วปอกไม่เป็นรอยนะครับ อาจจะได้เปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวาล์วมันจะรั่วจริงหรือเปล่านะครับ นี่นะ ผมก็จะเอาน้ำมัน ครับ ง่ายๆเลยครับใส่ลงไป น้ำมันเต็มนะครับเนี่ย ไอดียังอยู่ครับ ไอดีไม่รั่วนะครับ มาดู ไอเสียครับ ไอเสียไม่ต้องสืบเลยครับ เทลงปุ๊บไหลออกเลยครับ แคมว่างแล้วนะ แคมไม่ได้อยู่ช่วง overlap นะครับ ก็คือวาล์วไอเสียรั่วครับแต่ก็ต้อง เช็คไม่หมดแล้วครับมันได้ถอดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เช็คแหวนด้วยนะ เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วรื้อ ชุดวาล์วในฝาก่อนครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้รื้อชุดวาล์วออกแล้วนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยครับวาล์วไอดีนี่ ต้องตีบาร์ใหม่นะครับ ID ต้องตีบาร์ใหม่ มันไม่รั่วนะครับ ตอนเอาน้ำมันรองไม่รั่วครับ แต่ว่าพอแกะออกมาแล้ว มาเจออย่างนี้ ปล่อยไปก็ไม่นานครับ นี่คือปาดบ่าไม่ได้แล้วนะ ต้องตีใหม่แล้วครับ แต่ไอเสียนะครับ ที่มันรั่วนะครับ ไอเสียที่มีอาการรั่ว แต่ว่าเราปาดบ่าได้ครับ ตัวนี้เราไม่ต้องตีใหม่นะครับ ดูรอยที่วาล์วนั่งนะครับ ที่ใบวาล์วมันนั่งนะครับ บอกโฟกัสอีกพี่น้องเลย เนี่ยไอดีเนี่ยมันนั่ง เต็มทั้งใบนะครับ แต่ในนี้ ยังเหลือ ยังพอปาดได้ครับ ปาดเปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับ แต่ไอดีต้องตีบ่า แล้วก็เปลี่ยนวาล์วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวาล์วไอดีนะครับ ก็บ่ค่อย โฟกัสเนาะพี่น้องเนาะ คือวาล์วมันหมดหมดแล้วครับ <coughs> มันสึกหมดแล้วครับ จนถึงเป็นเม็ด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 เนี่ยมันเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆอยู่ข้างใน นี่คือใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ไอ้รอยเส้นๆที่อยู่ในวาล์วนี่ น่าจะรอยบดวาล์วครับ เขาบดให้จมลงไปเลยครับ บดให้แนบลงไปเลย นะครับ บางทีวาล์วเราบดเยอะไปก็ไม่ดีครับ วาล์วนี่บดเยอะบดแบบ รุนแรงแบบไอ้นานๆน่ะ ก็ไม่ดีนะครับ มันทำให้วาล์วเสียเร็วครับ พอวาล์วเสียก็กินบ่าวาล์วครับ ในความคิดเห็นของผมนะ ผมว่าเป็นอย่างนั้น เพราะว่าผมไม่เคยบดวาล์วนานครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่องด้วยครับ ผมเคาะเอานะครับ การบดวาล์วคือบดแบบเคาะเอา ที่ไม่ใช้เครื่องนี่ไม่ใช่เครื่องไม่ดีนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อครับ นี่ไอเสียครับ วาล์วไอเสียเขม่ากำมะถันขี้ฝุ่น นะครับ ที่ทำให้รั่ว ส่วนมากถ้าไอเสียรั่วก็จะรั่วเพราะเขม่าเนี่ยครับ แต่ไอดีถ้ารั่ว คือบ่าวาล์วหมดนะครับ บ่าวาล์วสึกหรอ ใบวาล์วหมด ถ้าเป็นที่ไอดีนะ โดยส่วนมาก โดยถ้าเป็นที่ไอเสียก็จะเป็นที่พวกเขม่ามันเยอะครับ นี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปก็ จะประกอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้ โชว์มีดปาดบ่าวาล์วด้วยนะครับ เอาก็ เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อครับกับคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อีกนะครับ ตอนทำฝานะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ